ตอนนี้แฟนเฉยชามากเลยค่ะทำยังไงดีคะ ถ้าคุณจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยจากหมดรักเนี่ยกลับมาคลั่งรักคุณเนี่ยการใช้คำพูด ที่ทำให้คนมีอีโก้ยอมอ่อนลงครับเวลาคนหมดรักแล้วมันดันเป็นคนมีอีโก้ยิ่งคุณชวนคุยมากเท่าไหร่มันจะไม่คุย ทักไปมากเท่าไหร่มันก็จะไม่คุยหรือบางคนยังคุยกันอยู่แต่มันจะตอบน้อยตอบสั้นหรือมันจะมองเห็นแต่ความผิดของคุณทั้งนั้นคือโยนความผิดให้กับคุณครับและเขาจะรู้สึกว่า เขาถูกตลอดคือคนประเภทนี้มันยอมแพ้ไม่เป็นยิ่งคุณพยายามเอาชนะเขามากเท่าไหร่มันยิ่งพยายามเอาชนะคุณมากเท่านั้นครับ เพราะคุณชนะใจเขาไม่ได้ครับคนประเภทนี้ครูคมจะบอกให้จุดอ่อนของเขาคือคำชมครับใครอยากเป็นคนที่ชมคนเก่งบ้างชมแล้วได้ใจ ชมแล้วคนรู้สึกใจละลายชมแล้วคนรู้สึกว่าคุณคือคนสำคัญคนหนึ่งที่ไม่ว่ามีอะไรก็ตามแต่เขาต้องติดต่อคุณเป็นคนแรกโทรหาคุณเป็นคนแรกทักหาคุณเป็นคนแรกแชทกับคุณเป็นคนแรกมีข่าวดีอะไรก็ตามแต่อยากคุยกับคุณเป็นคนแรกครูคมเคยเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้ ร้อยคำชมของคนฉลาด ในโลกของความรักเนี่ยบางคนทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้คนรักรู้สึกดีแต่ลืมไปว่าบางครั้งสิ่งที่เล็กที่สุดกลับเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการรักษาหัวใจของใครคนหนึ่งเอาไว้ ใครมีแฟนเป็นคนมีอีโก้บ้างอะอยากให้คนมีอีโก้ใจละลายไหม การชมเกี่ยวกับความสามารถ เช่นฉันเห็นความพยายามของคุณตลอดเลยนะแม้ว่าคุณจะไม่เคยพูด คราวนี้ ถ้าคนคนนี้ดันเลิกกับคุณหรือไปคบกับคนคนอื่นมันจะกลับมาหาคุณทันทีเพราะไม่เคยมีใครทำให้เขา รู้สึกว่าได้รับการยอมรับแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ